เบื้องหลังความเชื่อ เรื่องลี้ลับ และประวัติศาสตร์
กับเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ตอนเด็กอ่ะจะมีการ์ตูนอยู่เรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่าพิภพยมราชใครถึงข้าดับชีวีอันนี้เป็นเพลง ซึ่งมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ขุมนรกในนั้นก็จะมียมทูตสุวรรณแล้วก็มีน้องบุญกับน้องบาปเป็นตัวละครที่อยู่ในนรกและเรื่องราวเนี่ยก็จะว่าไปด้วยเรื่องใครทำดีก็ไปสวรรค์ใครทำชั่วก็ตกนรก
ก็จะเป็นเรื่องนรกในความเชื่อแบบไทยๆซึ่งบางคนจะบอกว่าไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกแต่ว่าอยู่ในพระราชนิพนธ์เรื่องไตรภูมิพระร่วงของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือว่าพระยาลิไทย แล้วบุญกับบาปต่างกันยังไงอะ
ถ้าบุญอ่ะปากมันจะจู่ๆแต่ถ้าเกิดบาปอ่ะปากมันจะแบนๆบุญ
ยังไงเหรอ บาปอะ
บาป
ก็คือปากจู๋กับปากแบน
ใช่ไหนลองพูดบุญแบบปากแบนดิ
บุญ
มันจะเป็นแบน <laughs> มันไม่ได้ไงเนี่ย
มันไม่ได้
บุญกับบาปมันเลยต่างกัน นี่เฉิดฉายแน่รอบนี้กูบอกเลยซึ่งเรื่องของนรกเนี่ยเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนและมีเรื่องที่น่าค้นหามากเพราะเราเคยได้ยินมาว่านรกเนี่ยมีหลายขุมและแต่ละขุมเนี่ยก็จะมีการลงโทษที่แตกต่างกันไปซึ่ง EP นี้นะคะเราจะพาไปท่องขุมนรกกันแต่ว่าไม่ได้ไปจริงๆค่ะไปโดยการเล่าเรื่อง
เราจะเล่าเรื่องนรกเนี่ยโดยอิงมาจากหนังสือเรื่องไตรภูมิพระร่วงซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งของสุโขทัยคือพระมหากษัตริย์องค์นี้เขาเป็นกษัตริย์ที่ศรัทธาในศาสนาพุทธมากแล้วก็ใช้พระนามว่ามหาธรรมราชา ก็ต้องการที่จะสั่งสอนชาวบ้านในยุคนั้นประชาชนทั่วไป เรียกว่าให้ทำความดีแล้วก็ เกรงกลัวต่อบาปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการเอาคติความเชื่อเรื่องนรกซึ่งมีอยู่ในศาสนา เอามาบรรยายให้ละเอียดพิสดารมากขึ้น
คือก็เหมือนเป็นเหมือนกุศโลบายไหมที่ให้คนทำความชั่วความดีเพราะถ้าทำชั่วก็ตกนรกทำดีก็ไปสวรรค์
ก็เรียกว่าเป็นการสอนกันอ้อมๆ ก็ว่าถ้าเกิดใครคิดจะทำบาปทำชั่วเกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะนึกว่าอุ๊ยถ้าต้องตกลงไปในนรกเนี่ยมันจะต้องโดนอย่างนั้นมันจะต้องโดนทำอย่างนี้ก็จะไม่ทำ
แล้วนรกเนี่ยเขามีการแบ่งไว้ชัดเจนไหมว่ามีทั้งหมดกี่ขุม
ถ้าเราอิงตามเรื่องไตรภูมิพระร่วงเนี่ยบอกว่าแบ่งไว้เป็นขุมใหญ่8ขุมซึ่งก็จะมีนรกที่เรียกว่าเป็นนรกบ่าว ต่อจากนรก8ขุมเนี่ยไปย่อยๆๆๆเยอะๆมากๆแต่หลักๆเลยคือเป็นนรกใหญ่ทั้งหมด8ขุมด้วยกัน
เดี๋ยวเรามาไล่กันไปทีละขุมดีกว่าโดยจะไล่ตั้งแต่เบาไปหนักซึ่งแต่ละขุมเนี่ย บทลงโทษจะขึ้นอยู่กับการกระทำหรือกรรมที่คนคนนั้นทำเอาไว้
ขุมแรกก็คือ สัญชีพนรกสัญชีพนรกเนี่ยเป็นนรกสำหรับคนที่เบียดเบียนผู้อื่นก็คือทำร้ายร่างกายหรือว่าทำร้ายชีวิตของคนอื่นด้วยตกมาอยู่ในนรกขุมนี้นรกขุมนี้การลงโทษก็จะใช้ของมีคมเนี่ยทำร้ายคนที่ต้องรับโทษเนี่ยให้เจ็บปวดทรมานด้วยวิธีต่างๆซึ่งเมื่อเขาจะสิ้นใจแล้วเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าลมกรรม ลมกรรมจะพัดเขาให้ฟื้นกลับขึ้นมาเรียกว่าก็จะตายซ้ำแล้วซ้ำอีก จากการพัดของลมกรรมเป็นอย่างนี้อยู่500ปีนรกเอ้ย500ปีนรกเหมือน500ปีของโลกมนุษย์ไหมไม่เหมือน เพราะว่า1วันในนรกเนี่ยเท่ากับ9ล้านปีมนุษย์
โอ้โห
ถ้าอยากจะรู้ว่าปีหนึ่งในนรกเท่าไหร่ก็เอา9ล้านไปคูณ365เอา
ตอนแรกอะเราเข้าใจว่าคนที่ตกนรกแล้วจะไม่มีวันตายได้อีกนะคือเป็นการรับกรรมอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะครบอายุแต่ที่เล่ามาเมื่อกี้นี่คือรับกรรมได้รับความเจ็บปวดทรมานแล้วตายแล้วเกิดใหม่มาเพื่อรับกรรมในนรก
เป็นเวลาจำนวนยาวนานมากๆ
แต่สุดท้ายแล้วพอคนเหล่านี้ไปเกิดใหม่เขาก็ไม่สามารถจำสิ่งที่เกิดขึ้นในนรกหรือความเจ็บปวดจากความผิดพลาดที่เขาเคยจำได้
จำไม่ได้
ก็ต้องไปนับหนึ่งกันใหม่
นับหนึ่งกันใหม่
อันนี้คือไล่จากเบาไปหนักใช่ไหมอันนี้คือเบาแล้วเหรอ
อันนี้เบาสุดแล้ว
อ่ะงั้นไปที่ขุมต่อไป
กาฬสุตตนรกเนี่ยแปลว่านรกเส้นด้ายดำ เป็นนรกสำหรับคนที่ทำร้ายผู้มีพระคุณหรือว่าทำร้ายชีวิตสัตว์วิธีลงโทษของขุมนี้จะใช้วิธีเอาเส้นด้ายดำ ฟาดไปตามร่างกายของคนที่เป็นต้องรับโทษ
คือเส้นด้ายจริงๆใช่ไหม
เป็นเส้นด้ายเป็นเส้นด้ายแต่อาจจะขนาดโตหน่อย แล้วก็พอมันเกิดบาดแผลร่องรอยเนี่ยเขาก็จะเอาอาวุธเนี่ยทำร้ายซ้ำลงไป ซึ่งการรับโทษในนรกขุมนี้เนี่ยจะต้องรับโทษเป็นเวลา 1,000 ปีนรก แล้วเวลามันก็จะทวีขึ้นกว่าขุมก่อนๆนะก็คือ1วันในโลกนรก ของนรกขุมนี้จะเท่ากับ36ล้านปีมนุษย์ก็จะเห็นว่าการ ตกไปอยู่ในนรกเนี่ยเวลาเนี่ย ที่ว่ามากกว่าโลกมนุษย์แล้วยิ่งในขุมที่ลึกขึ้น การเทียบอัตราส่วนเวลาก็จะมากขึ้นลงไปตามลำดับด้วย
อันนี้เราก็จะได้เห็นแล้วนะคะว่าพลังแห่งการตีพ่อตีแม่ไม่ได้ทำให้เราได้เป็นแค่เปรตอย่างเดียวค่ะ
นรกขุมต่อไปก็คือสังฆาฏนรกสังฆาฏนรกเนี่ยเป็นนรกสำหรับคนที่ชื่นชอบในการทารุณกรรมคนอื่นเป็นคนที่โหดร้ายใจอำมหิตการลงโทษในนรกขุมนี้จะใช้วิธีทุบตีด้วยค้อนเหล็กแล้วก็จะถูกบดขยี้ด้วยภูเขาเหล็กแล้วก็ลูกไฟ
ภูเขาเหล็ก
เขาเขียนไว้แบบนี้เป็นภูเขาเหล็กแล้วก็ลูกไฟ ซึ่งเวลาที่เนี่ยก็จะยาวนานมากกว่าขุมก่อนๆด้วยก็คือจะต้องถูกลงโทษเนี่ยเป็นเวลา 2,000 ปีนรกแต่เวลาอัตราส่วนในนรกขุมนี้เนี่ย1วันนรกเนี่ยมันเท่ากับ14โกฏกับอีก5ล้านปีของโลกมนุษย์เพิ่งจะได้วันเดียวเพราะฉะนั้นก็ไปคูณดูเถอะว่าต้องรับโทษทัณฑ์ยาวนานขนาดไหน
ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากทำความชั่วเนาะแต่บางคนก็อาจจะกลับตัวไม่ทันแล้วก็เตรียมตัวไว้ก่อนอะไรอย่างนี้อันนี้คือเราเล่ามาแค่3 ขุมแรกเราจะเห็นได้เลยว่าผลกรรมที่เขาต้องได้รับอะในนรกอะมันสอดคล้องกับการกระทำที่เขาได้ทำไว้เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์แล้วก็คำที่ใช้อะในแต่ละขุมอะ
3 ขุม มันบ่งบอกเลยแหละว่านรกขุมนั้นน่ะสำหรับอะไรและจะลงโทษยังไง
และถ้ามองในแง่วรรณกรรมนี้ถือว่าคนแต่งนี้เก่งมากในการใช้คำและการ สอดคล้องความสอดคล้องกับเรื่องราวต่อไปก็เป็นขุมที่4ซึ่งเราเดาว่าน่าจะทวีคูณความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ซึ่งรวมถึงตัวบาปด้วยก็คือเราเรียกนรกขุมนี้ว่าโรรุวนรก
ถ้าบอกว่าชื่อเพราะจะโกรธไหมชื่อเพราะ
ไม่เพราะจริงๆเป็นนรกที่แปลว่านรกแห่งความคร่ำครวญ
โอ้ยขนาดคำแปลยังเพราะอ่ะ
คำแปลยังเพราะเลยเป็นนรกของคนที่ฉ้อโกงทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงทั้งหลายเวลาตายไปก็จะตกไปอยู่ในขุมนี้โดยการลงโทษคือให้นอนคว่ำมือคว่ำหน้า จุ่มลงไปในดอกบัวที่มีไฟลุกอยู่ตลอดเวลาให้ได้รับความทรมานโดยคนที่ตกมาแล้วรับโทษเนี่ยต้องรับโทษซ้ำๆอยู่แบบนี้ถึง 4,000 ปีนรกโดยอัตราส่วนการคำนวณเนี่ยมากขึ้นกว่าขุมก่อนๆอีกคือ1วันนรกขุมนั้นน่ะ เท่ากับ23โกฏกับอีก4ล้านปีของโลกมนุษย์ปัจจุบัน ก็คือรับโทษวนไปไม่จบไม่สิ้นไปแบบนี้แหละ
นี่เราก็ท่องนรกกันมาได้4ขุมแล้วเนาะ
เรียกว่ามาครึ่งทาง
ก็จะเห็นว่าบทลงโทษเนี่ยมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็มองว่าคนสมัยก่อนที่มาอ่านเนี่ย อ่านแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากทำชั่วไปต่อกันที่ขุมที่5
ขุมที่5เมื่อกี้เราบอกว่าขุม4คือโรรุวนรกพอขุมที่5เพิ่มคำว่ามหาไปข้างหน้าจะกลายเป็นมหาโรรุวนรก จากคร่ำครวญอยู่แล้วจะเป็นนรกแห่งความคร่ำครวญอย่างยิ่งคือมีลักษณะเหมือนกันเลยแต่ว่าทวีความรุนแรงมากขึ้น คนที่ตกนรกขุมนี้คือคนที่มีความอำมหิตมีใจอาฆาตพยาบาท เวลาลงโทษกันเนี่ยก็ต้องลงไปในดอกบัวดอกนั้นแหละ
จากขุมเมื่อกี้ที่แค่เอาหน้าจุ่มแต่อันนี้ลงไปเลย
อันนี้จะลงไปทั้งตัวแล้วจะเพิ่มความคมตามใบตามกลีบของดอกบัวซึ่งมีความทรมานมากแล้วต้องรับโทษยาวถึง 8,000 ปีนรกซึ่ง1วันนรกของนรกขุมนี้เท่ากับ921โกฏกับอีก6ล้านปีมนุษย์
จังหวะนี้ก็คือต้องหยิบเครื่องคิดเลขเข้ามาบวกลบคูณหารแล้วนะถึงปีที่ต้องอยู่ในนรก อันนี้มันทำให้เราเห็นเลยที่เขาเคยพูดว่า ดำดิ่งสู่ห้วงลึกของนรกอ่ะมันเป็นยังไง
เราไปดูขุมต่อไปซึ่งมันลึกลงไปอีกดีกว่าก็คือขุมที่6เรามากันแบบเริ่มลึกมากๆแล้วชื่อว่าตาปะนรกนรกที่เรียกว่าตาปะนรกคือนรกแห่งความร้อนรุ่มเพราะว่าสัตว์นรกที่อยู่ในนี้เป็นคนที่เรียกว่ามีจิตใจที่มันร้อนรุ่มด้วยกิเลสซึ่งคนที่รับโทษในนรกกลุ่มนี้คือเป็นคนที่มีกิเลสหนามากวิธีลงโทษเนี่ยเขาจะใช้เหล็กไฟเสียบแล้วก็จะมีสุนัขนึกภาพเป็นสุนัขในนรกที่เราเห็นในหนังเนี่ย
ที่ไล่กัดอยู่ข้างล่าง
คอยไปกระชากลงมากิน
นี่มันคล้ายภาพเอาหอกแหลมแทงเหมือนกันนะ
ลักษณะคล้ายๆกัน
แล้วก็มีสุนัขถ้าหล่นลงมาก็จะโดนสุนัขข้างล่างกัด
คล้ายๆกับที่เราเคยเห็นในหนังในอะไรพวกนั้นแหละซึ่งคนที่มารับโทษในนรกกลุ่มนี้เนี่ย จะต้อง อยู่ในนั้นเนี่ยเป็นเวลา 16,000 ปีนรก ซึ่งเวลา1วันนรกของนรกกลุ่มนี้เท่ากับ 1,842 โกฏกับอีก12ล้านปีของโลกมนุษย์เนี่ยเป็นที่มาของคำว่าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอะไรประมาณนั้นน่ะ
จริงแล้วประเด็นคือต่อให้เราไปเกิดอ่ะเราก็จำสิ่งที่เราเคยทำชั่วแล้วต้องมารับกรรมนี้ไปไม่ได้มันก็เท่ากับ restart ใหม่เหมือนกันนะ
เหมือนว่า reset กันใหม่หมด
นี่ขนาดยังไม่ชั่วกัปชั่วกัลป์นะ
ยังไม่ถึงนี่ยังไม่ถึงชั่วกัปชั่วกัลป์นะนี่ยังเป็นโกฏอยู่ แล้วเราก็จะใกล้ถึงช่วงที่เป็นชั่วกัปชั่วกัลป์กันแล้วแหละ
ไปต่อกันขุมที่7ซึ่งเป็นขุมรองสุดท้ายแล้วใกล้เคียงขุมที่โหดที่สุดแล้วนะ
นรกขุมที่7ก็คือมหาตาปะนรกเมื่อกี้ขุม6ตาปะเฉยๆนรกแห่งความร้อนรุ่มพอเป็นมหาตาปะนรก
ร้อนรุ่มมาก
ร้อนรุ่มอย่างยิ่ง สำหรับคนที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำร้ายผู้คนฆ่าสัตว์หมู่มากก็จะต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรงเหมือนกันก็คือจะต้องอยู่ในภูเขาหรือกำแพงเหล็ก ที่เต็มไปด้วยหนามจำนวนมาก แล้วจะมีลมกรดลมกรดเนี่ยจะพัดเอาร่างของคนรับโทษเนี่ยไปเจอหนามพวกนั้น ซึ่งการรับโทษในที่นี้เนี่ยมันรุนแรงมากแล้วเวลายาวนานเรียกว่ามากเลยก็คือครึ่งกัน
ครึ่งกันทีเนี้ยกันหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่
กันหนึ่งเท่ากับ100 กัป แล้วกัปหนึ่งนี่ก็คือมีมาตรวัดวิธีเล่าว่า มีภูเขาลูกหนึ่งสูงกว้างยาว1โยชน์ เป็นปริมาตรประมาณนี้100 ปีเทวดาจะเอาผ้าแพรเนี่ยมาเช็ดภูเขาลูกนี้บางๆอีก100 ปีถึงจะมาใหม่ทำอย่างนี้เวียนวนไปเรื่อยๆจนกว่าภูเขาจะสึกลงเสมอพื้นดิน ถึงจะได้1กัป
โอ้โห
แล้วพวกที่รับโทษในนรกกลุ่มนี้ต้องรับตั้งครึ่งกันเป็นเวลามากมายขนาดไหนเรียกว่า ถ้าพูดกันตรงๆคือประเมินไม่ได้จริงๆ
เราเดินทางมาถึงนรกขุมสุดท้ายแล้วค่ะนั่นคือขุมที่8
ขุมที่8ก็คืออเวจีมหานรก เป็นนรกขุมที่เรียกว่าโหดร้ายและทารุณที่สุด
เราเคยได้ยินแบบเวลาคนเกลียดกันน่ะขอให้ตกนรกขุมอเวจีมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มันลึกที่สุดเลยใช้คำนั้น คนที่จะตกนรกขุมนี้ต้องทำกรรมที่เรียกว่ากรรมหนักที่สุดก็คืออนันตริยกรรมก็คือการฆ่าบิดามารดาทำร้ายพระพุทธเจ้าถึงห่อพระโลหิต ฆ่าพระอรหันต์ มีการยุยงหมู่สงฆ์ให้แตกกันลักษณะพวกนี้เนี่ยเป็นอนันตริยกรรมที่ต้องตกถึงขั้นอเวจีมหานรกที่เราเล่าถึง เป็นนรกที่โดนล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็กที่มีแต่ไฟลุกอยู่เสมอคนที่รับกรรมเนี่ยจะต้องอยู่ในอิริยาบถที่ตนทำกรรมนั้นๆแล้วถูกเหล็กแหลมเสียบตรึงไว้ให้ไฟลุกท่วมไม่สามารถขยับได้โดยต้องรับโทษอย่างนี้เป็นจำนวน1กัน ขุมเมื่อกี้ครึ่งกันขุมนี้คือ1กันเต็มๆซึ่งถ้าเกิดตามความเชื่อทางศาสนาพุทธเนี่ย พระเทวทัตซึ่งเคยทำลายพระพุทธเจ้าจนห่อพระโลหิตแล้วก็ยังหมู่สงฆ์ให้แตกกันณตอนนี้น่าจะยังอยู่ในมหาอเวจีอยู่เพราะว่าเวลาเพิ่งผ่านไปแค่ 2,000 กว่าปีเท่านั้นเองซึ่งนรกที่เราไล่มาทั้งหมด8ขุมนี่ก็จะเป็นขุมหลัก แล้วก็จะมีนรกบ่าวที่ล้อมรอบอยู่อีก16ขุม แล้วก็จะมีนรกที่อยู่นอกกำแพงจักรวาลด้วยที่เราเรียกว่านรกเย็น นรกเย็นนี่มีอีกชื่อว่าโลกันตะนรก นรกเนี้ยจะเป็นนรกที่ไม่มีแสงสว่าง สัตว์นรกทั้งหลายที่อยู่ในขุมนั้นเนี่ยเขาจะมีเล็บมือเล็บเท้ายาวเหมือนค้างคาวคอยเกาะกำแพงจักรวาลแล้วก็กินกันเองอันนี้เป็นที่มาของคำว่านรกโลกันที่เราเคยได้ยินกัน
ก็ที่เราเล่ามาก็เป็นเรื่องนรกในคติความเชื่อของทางศาสนาพุทธซึ่งบางคนอาจจะมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงกุศโลบายที่ให้คนละทิ้งความชั่วทำความดีแม้ในแง่ของคนที่อาจจะมองว่าเอ้ยเรื่องพวกนี้อ่ะไม่ได้มีอยู่จริงหรอกแต่เรามองว่าการที่เราทำดีอ่ะใจเราก็จะสบายแต่ถ้าเกิดเราทำชั่วผลของการกระทำอ่ะยังไงมันก็จะตามเราทัน
ก็คือบางทีผลกรรมมันไม่จำเป็นต้องไปรอรับชาติหน้าในนรกหรือที่ไหนบางทีมันก็ได้รับทันตาเห็นเหมือนกันแล้วแม้กระทั่งเรื่องนรกเนี่ยมันเป็นกุศโลบายในการสอนคนแต่ถ้าเกิดคนที่คิดว่าตัวเอง ทำดีคิดดีพูดดีแล้วไม่ใช่แค่คิดแต่ต้องทำด้วยนะถ้าทุกอย่างมันสมบูรณ์เนี่ย มันไม่ต้องกลัวอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นในโลกนี้หรือว่าในโลกหน้าก็ตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนและช่อง Thairath Studio ด้วยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดแตงสนับสนุนพวกเรานะครับใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากฟังเราเล่าเรื่องอะไรนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ